สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามผลการแข่งขันของนักกีฬาไทยในการแข่งขันโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ กันนะคะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สเก็ตบอร์ดประเภทสตรีทหญิงค่ะ วารีระยาสุกเกษม จบอันดับที่ สิบเจ็ด จาก ยี่สิบสอง ทำได้ สองร้อยจุดเจ็ดห้า คะแนนไม่ผ่านรอบคัดเลือกนะคะ ขณะที่เรือพายประเภทเรือกันเชียงหนึ่งคนชายพายคู่ในรอบแก้ตัว ปรากฏว่าเปรมนัสวัฒนานุสิทธิ์จบในอันดับที่สี่ ทำเวลาได้ เจ็ด นาที ยี่สิบเก้าจุดแปดเก้า วินาที ไม่ผ่านรอบแก้ตัวในรอบคัดเลือก ขณะที่เทเบิลเทนนิสหญิงเดี่ยวรอบ หกสิบสี่ คน อรวรรณภารนังแพ้มาการเรตาเพซอตกาจากยูเครนไป สามต่อสี่ เกม สองต่อสิบเอ็ด สิบเอ็ดต่อเก้า สิบเอ็ดต่อเก้า หกต่อสิบเอ็ด สี่ต่อสิบเอ็ด สิบเอ็ดต่อเจ็ด และ สิบเอ็ดต่อห้า ไม่ผ่านรอบ หกสิบสี่ คนสุดท้าย ในส่วนของแบดมินตันค่ะ ประเภทชายคู่รอบแรกในกลุ่ม B สุภัคจอมกอกกับกิตินุพงษ์เกตเรน คู่มืออันดับที่ ยี่สิบสี่ ของโลก เอาชนะองเดรคราว ซึ่งจับคู่กับอดัมเมนเดรกจากสาธารณรัฐเช็กไป สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ดต่อสิบ และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสาม ขณะที่ประเภทคู่ผสมรอบแรกกลุ่ม B นะคะ เดชาพลพัววรานุเคราะห์ จับคู่กับซับซิรีแต้รัตนชัย ซึ่งเป็นคู่มืออันดับ หก ของโลก เอาชนะโคเซียล่าแมมเมรีกับทานิน่าวิโอเลตแมมเมรีจากแอลจีเรียไป สอง เกมรวดค่ะ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่ และ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า จากนั้นไปดูโปรแกรมการแข่งขันของนักกีฬาไทยในโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เรือพายเรือกันเชียงหนึ่งคนชายพายคู่ในรอบ final E และ F รอบจัดอันดับที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสาม ลงแข่งขัน สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ สำหรับเปรมนัสวัฒนานุสิทธิ์ ยูโดรอบ สามสิบสอง คนเวลา สิบห้านาฬิกา รุ่น เจ็ดสิบสาม กิโลกรัมชาย มาซายุกิเทราดะ พบกับฟิลิป อาเบล เมเทลัส จากเฮติ เทเบิลเทนนิสหญิงเดี่ยวรอบ หกสิบสี่ คนในเวลา สิบหกนาฬิกา สุธาสินีเสวตบุตรพบกับนาตาเลียบาจอจากโปแลนด์นะคะ ส่วนมวยสากลรอบ สิบหก คนค่ะ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสี่นาที รุ่น หกสิบสามจุดห้า กิโลกรัมชาย บรรจงศิลศิริ พบกับเคซุส นาซาแร โควาโรเมโร จากเวเนซุเอลา ในส่วนของแบดมินตันนะคะ เริ่มแข่งกันในเวลา สิบเก้านาฬิกาสำหรับนักกีฬาไทยค่ะ ในประเภทคู่ผสมรอบแรกกลุ่ม B เดชาพลพัวรานุเคราะห์กับซับซิรีแต้รัตนชัยคู่มือ หก ของโลก พบกับโซซองแจกับแซยูจุงคู่มืออันดับ สาม ของโลกจากเกาหลีใต้นะคะ ส่วนเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีหรือช่วงเช้าของวันที่ สามสิบ กรกฎาคม ประเภทหญิงคู่รอบแรกกลุ่ม D จงกลพันธ์กิติธรากุลกับรวินดาประจงใจ คู่มืออันดับ สิบ ของโลกพบกับซาร่าไทเกเซน ซึ่งจับคู่กับไมเคิลฟรัวการ์ด คู่มืออันดับที่ ยี่สิบห้า ของโลกจากเดนมาร์กค่ะ ไปดูสรุปเหรียญรางวัลโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ปรากฏว่าตอนนี้ญี่ปุ่นค่ะนำเป็นอันดับที่หนึ่ง คว้าไปได้ สี่ เหรียญทอง สอง เหรียญเงิน หนึ่ง เหรียญทองแดงนะคะ ตามมาด้วยอันดับที่สองคือออสเตรเลีย สี่ เหรียญทอง สอง เหรียญเงิน สหรัฐอเมริกาอันดับที่สามค่ะ สาม เหรียญทอง หก เหรียญเงิน สาม เหรียญทองแดง ฝรั่งเศสอันดับที่สี่ สาม เหรียญทอง สาม เหรียญเงิน สอง เหรียญทองแดง และเกาหลีใต้อันดับที่ห้านะคะ สาม เหรียญทอง สอง เหรียญเงิน หนึ่ง เหรียญทองแดง ส่วนนักกีฬาไทยค่ะยังคงต้องเป็นกำลังใจให้คว้าเหรียญรางวัลแรกในการแข่งขันโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ มาให้ได้นะคะ โดยคุณผู้ชมสามารถจะติดตามโปรแกรมการแข่งขันและผลการแข่งขันของนักกีฬาไทยในโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ครั้งนี้ได้ ครบถ้วนเลยค่ะ ผ่านทาง Sportbar News Channel